เดิมเนี่ยมูลค่าเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของสองคน เช่น เช่นมันจะมีกระบวนการการแลกเปลี่ยนกันก่อนเป็น barter อย่างเงี้ยนะ ของคุณมีมีพระพุทธรูปองค์นี้ ของผมมีพระเครื่ององค์นี้แลกกันได้ไหม ถ้าพอใจซึ่งกันและกันก็แลกกันครับ ต่อมาเนี่ยมันแลกกันไปแลกกันมาเนี่ยมันก็ถูกวัดด้วยคุณค่าของของของเงินตรานะครับว่าพระพุทธรูปองค์นี้มีมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ แล้วปรากฏว่ามันก็ส่งผลให้เกิดการเก็งกำไรนะครับ เมื่อสมมุติว่ามีความต้องการมากๆเนี่ย ก็มีใบสั่งที่เราเรียกว่าออเดอร์ เพราะฉะนั้นพวกเซียนพระบางประเภทเนี่ยก็จะรับออเดอร์นะครับไปแสวงหาวัตถุโบราณ โดยเฉพาะพระพุทธรูปพระเครื่องเหรียญคณาจารย์ต่างๆ ตามใบสั่งนะครับ แล้วก็เอามาส่งเพื่อได้ให้ได้กำไรนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ให้วงการการค้าของเก่า แล้วก็พระพุทธรูปพระเครื่องต่างๆเนี่ยคึกคักขึ้นมา
แต่ละครั้งที่มีการโจรกรรมพระพุทธรูปหรือวัตถุโบราณหากเป็นเรื่องใหญ่ หรือมีการนำเสนอข่าวจนเป็นที่สนใจของสังคม กลุ่มคนร้ายก็จะยังไม่นำวัตถุเหล่านั้นส่งให้ผู้สั่งของ แต่จะนำวัตถุเหล่านั้นไปซุกซ่อนไว้ หรือที่กลุ่มโจรกรรมเรียกว่าการจมพระ จนกว่าเรื่องจะเงียบแล้วจึงนำออกสู่ตลาด
ในระยะแรกเนี่ยนะครับคนที่เป็นเป็นนักสะสมเนี่ยเข้าใจว่าคงจะเป็นชาวตะวันตก ไม่ใช่คนในบ้านเรานะครับ ก็จะมีการขนนะครับ พวกโบราณวัตถุนะครับ เช่นทับหลังนะครับ ก็คือส่วนที่อยู่บนบนเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เป็นส่วนที่อยู่บนบนเสากรอบประตูเนี่ยนะครับ ส่งออกนอกประเทศนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเข้าใจว่ากระบวนการการป้องกันที่เรียกว่า ศุลกากรของเราเนี่ยนะครับศุลกากรศุลการักษ์ของเราเนี่ยยังไม่ไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่นะครับ และที่สำคัญก็คือว่าศิลปะต่างๆเนี่ยนะครับของของเขมรเนี่ยนะครับเอ่อมีจำนวนมากในแถบประเทศกัมพูชา เพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาทยอยทะลักทะลักทะลักออกผ่านประเทศเรา
ช่องทางการปล่อยพระหรือวัตถุโบราณส่วนใหญ่จะเป็นตลาดต่างประเทศ โดยลักลอบส่งออกผ่านด่านศุลกากร ทั้งทางเครื่องบินและทางเรือ โดยซุกซ่อนไปกับสินค้าทั่วไป เพราะการนำเข้าหรือส่งออกโบราณวัตถุ เป็นสินค้าต้องขออนุญาต และต้องมีหนังสือรับรองจากหน่วยงานภาครัฐที่รับผิดชอบก่อน
วิธีการลักลอบของเขานะครับ ปัจจุบันเนี่ยการที่พบเนี่ย ถ้าหากมาทำสินค้าที่เป็นจำนวนมากๆเนี่ยเขาก็จะใส่ตู้คอนเทนเนอร์เข้ามาเลย โดยสำแดงของสินค้าเป็นสินค้าชนิดต่างๆนะครับ บางแต่บางครั้งเนี่ยถ้าสำแดงมาใกล้เคียงเช่นสำแดงว่าเป็น สิ่งประดิษฐ์ทำด้วยไม้หรือว่า รูปคนทำด้วยไม้อะไรทั้งหลายเลียนแบบทั้งหมดเนี่ยตรงพวกนี้เนี่ยจะจะถูกตรวจสอบโดยละเอียด ถ้าพบว่า สินค้าพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย น่าจะเป็น พระพุทธรูปหรือเทวรูปหรือเป็นวัตถุโบราณ นะครับไม่ว่าจะถูกโจรกรรมหรือไม่ถูกโจรกรรมเนี่ยเราจะต้องตรวจสอบเอกสารใบอนุญาตกับกรมศิลปากร
อีกเส้นทางหนึ่งที่กลุ่มเหล่านี้นิยมใช้ในการลักลอบส่งออกคือ การขนผ่านแนวชายแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ก่อนจะนำลำเลียงไปยังประเทศเป้าหมายตามใบสั่ง แต่ปัจจุบันเส้นทางนี้เสี่ยงต่อการถูกจับกุมได้โดยง่าย เพราะกรมศุลกากรมีการใช้เทคโนโลยีแบบใหม่มาตรวจ จึงทำให้จับกุมได้บ่อยครั้ง
มีพระพุทธรูปหรือวัตถุโบราณหรือเทวรูปเนี่ยที่เป็นของที่เคารพสักการะทางพุทธศาสนาบางเรื่องเนี่ยไปอยู่ที่แถวยุโรปหรืออเมริกาเยอะๆนะครับโดยส่วนใหญ่นี่ถ้าของส่งออกไปอเมริกาที่เป็นล็อตใหญ่ๆเนี่ย เขาจะต้องไปผ่านที่แหลมฉบัง ที่ท่าเรือแหลมฉบังของเราก็จะมี อุปกรณ์ในการตรวจซึ่งเป็นอิเล็กทรอนิกส์หลายชนิดอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็มีเครื่องเอ็กซเรย์ ตู้ทุกตู้ที่ไปอเมริกาเนี่ย จะจะโดยโดยทาง ปฏิบัติแล้วนะครับจะต้องถือว่าต้องผ่านการตรวจสอบทุกตู้ วัตถุโบราณหรือวัตถุรูปใหญ่ๆเนี่ยมันจะภาพปรากฏชัดตามที่เคยจับกลุ่มมาเนี่ย มันจะเป็นภาพเรียงเรียงกันเลยเป็นเป็นพระพุทธรูปเนี่ยเรียงกันเป็นตับอยู่ในตู้เลย ตรงนั้นก็จะเปิดดูก็พบไอ้นั่นพบจำนวนเยอะ
ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กรมศุลกากรสามารถจับกุมวัตถุโบราณลักลอบหนีศุลกากรได้ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบหก ราย มูลค่า เก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท หลีกเลี่ยงศุลกากร สิบสี่ ราย มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ราย มูลค่ารวม หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท
ที่ผ่านมาเราก็มีทั้งการ ประสานข่าวทาง ทางข้อมูลกับทางศุลกากรต่างประเทศและทางตำรวจสากล เราก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันมาตลอดทางเส้นทางการค้าของกระบวนการนี้แล้วก็เราก็ เรามีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ไฮเทคคอยตรวจสอบมีทั้งเครื่องเอ็กซเรย์คอยสแกนพวก วัตถุแปลกปลอมเข้ามา ที่ที่เราเน้นส่วนใหญ่คือบางทีมาทาง ทาง ใส่ในคอนเทนเนอร์มาทางท่าเรือทั้งบางทีส่งออกเป็นล็อตใหญ่ๆแล้วก็สำแดงเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นสิ่งประดิษฐ์ออกไปแต่บางครั้งก็เป็นพวก เศียรพระพุทธรูปอะไรพวกนี้เราเคยจับกุมได้เป็นจำนวนมาก
จากการตรวจสอบของสปริงนิวพบว่าประเทศที่มีความต้องการพระพุทธรูปและวัตถุโบราณส่วนใหญ่จะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศแถบยุโรปเพราะแต่ละครั้งจะมีการพบวัตถุโบราณของประเทศไทยส่วนใหญ่จะอยู่ตามพิพิธภัณฑ์เอกชนในประเทศดังกล่าวอย่างในกรณีกรุสมบัติวัดราชบูรณะที่ไปโชว์อยู่ในพิพิธภัณฑ์อาเซียนอาร์คมิวเซียมนครซานฟรานซิสโกประเทศสหรัฐอเมริกา ส่วนตลาดในประเทศไทยก็จะมีหลายรูปแบบทั้งส่งถึงมือผู้สั่งโดยตรงหรือผ่านพ่อค้าคนกลางหรือออกจำหน่ายตามตลาดมืดที่เป็นตลาดพระและวัตถุโบราณตามสวนจตุจักรท่าพระจันทร์และตามห้างดังที่มีตลาดพระ ในปัจจุบันการลักลอบค้าโบราณวัตถุต้องมีหน่วยงานหลายส่วนทำงานร่วมกันและหามาตรการป้องกันอย่างเข้มงวด พรุ่งนี้ติดตามโจรกรรมสมบัติชาติตอนจบ